สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลาย เนื้อปูนเปลือกหอย บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรไนย เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอก นะครับเพื่อนๆเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกเนื้อแตกลายไข่นกประหลอดนะครับเนี่ยองค์นี้นะครับ เพื่อนๆมหัศจรรย์ไหมครับ นี่ว่าทำไมท่านอาจารย์เตรียมประวายเนี่ยท่านเคยเขียนไว้ในหนังสือเล่มแรกของท่านเมื่อปี 2495 นะครับว่า วรรณะของพระสมเด็จนั้นมีทั้งวรรณะมันปูสีออกมันปู สีมะกอกสุกสีลูกมะเดื่อสีไข่นกกระทาสีแตกลายงาสีนมข้นสีแตกลายสังคโลกสีแตกรากผักชีสีเหลืองฟักทองสีเหลืองขมิ้น นะครับ สิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นจากธรรมชาติและการเฝ้ามอง ของ ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีองค์ความรู้นะครับ ท่านมีองค์ความรู้ โดยที่ไม่เหมือนคนในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ในสมัยนั้นนะครับในสมัยนั้นก็ยังไม่นิยม แขวนพระไว้ที่คอแต่เป็นการเก็บรักษาไว้ที่ห้องพระ นะครับ ดังนั้นคนในยุคนั้นเขาจึงไม่ค่อยที่จะ สร้างหรือปลอมหรือทำพระเจ๊ขึ้นมานะครับ ยุคในการสร้างของเจ้าพระคุณสมเด็จท่านสร้างขึ้นไรก็เป็นเช่นนั้น ดังนั้นเนี่ยเขาเฝ้ามองดูเนื้อหาธรรมชาติดังได้กล่าวมาเนี่ยอย่างองค์นี้แตกลายไข่นกประหลอดนะครับ อย่างอกกระบอกเนี่ยเห็นครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่พิมพ์ใหญ่อกกระบอกเราก็เห็นลักษณะหน้าอกเป็นอกกระบอกเห็นไหมครับ เห็นชัดเลยนะครับนี่ทำไมจึงมีที่มาว่าพิมพ์ใหญ่อกวีอกกระบอกอย่างนี้นะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับ สวยงามไหลตกทั้งสองข้างนะครับสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ดั้งเดิมของแท้เนี่ยต้องไหลตกนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ แล้วเนี่ย แตกลายไข่นกประหลอดเห็นไหมครับ เนี่ย ซุ้มระฆังอย่างเงี้ยอย่างนี้ปลอมแปลงเจ๊เลียนแบบไม่มีหรอกครับ ก็ทำไม่ได้เป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับเนี่ย องค์นี้คลาสสิกนะครับ เราเห็นเส้นเนี่ยเส้นขอบกระจกเนี่ย เส้นขอบกระจก เส้นวาสนา เส้นบังคับพิมพ์ แล้วก็ เส้นประตูแก้วเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ครูบาอาจารย์ท่านพาเราเรียกนะครับ แล้วพิมพ์ใหญ่เราดูลักษณะ บางท่านก็เรียกว่าพิมพ์ใหญ่โยก็มีนะครับเพื่อนๆนอกจากว่าพิมพ์ใหญ่อกกระบอกแล้วครูบาอาจารย์บางท่านก็พาพวกเราเรียกว่าพิมพ์ใหญ่โยนะครับ เพราะเราเห็นซุ้มระฆังนี่ลักษณะการโยของซุ้มระฆังเห็นไหมครับ เราดูสิครับเพื่อนๆนี่ ไข่นกประหลอด สวยงามนะครับแตกเป็นตาข่ายเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ดูซุ้มระฆังก็อวบเห็นไหมครับอวบใหญ่ เนื้อด้านในก็ม้วนเห็นไหมครับม้วนยุบหดเข้าไปด้านในเลยทีเดียว พระพักนี่ก็เป็นผลมะตูมนะครับ พระพักนี่เป็นผลมะตูมนะครับ แล้วก็เกศนี่ก็จดที่ ซุ้มระฆังเห็นไหมครับเพื่อนๆเกศนี่จดที่ซุ้มระฆัง นะครับ พระบาทนี่ เราดูดีๆนี่พระบาทนี่ปลายท่านจะตรงกับขานี่นะครับ ชิดที่ขานี้นะครับ เพื่อนๆดูแขนนะครับเป็นไงครับเนื้อด้านในแขนเนี่ยม้วนนะครับ ม้วนหดเข้าไปด้านในเห็นไหมครับยุบเย้าเว้าแหว่งคือมันเป็นธรรมชาตินะครับ ลักษณะไหล่ตกทั้งสองข้างแล้วก็ มือขวาทาบมือซ้ายนะครับเส้นจีวร เรือนรางนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเราเห็นฐานนี่ชัด ส่วนฐานสิงห์นี่ก็มีลักษณะขาสิงห์รำไรนะครับ ส่วน ลักดำนี่คลาสสิกนะครับเพื่อนๆ คือลักเนี่ยเขาได้เป็นเนื้อเดียวกันกับองค์พระไปแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือนี่เขาหลุดออกเองโดยธรรมชาติไม่ได้ล้างนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เราสังเกตดูซุ้มระฆังนี่คือเขาหลุดออกไปเองนะครับเพื่อนๆนี่ ลักษณะลงรักแล้วก็ทองเนี่ย ทองคำเปลวที่มาติดเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นแผ่นนะครับ ทองคำเปลวนี่เป็นเนื้อเดียวกันกับองค์พระไปแล้วนะครับนี่เป็นเนื้อเดียวกันติดในองค์พระไปเลยนะครับเนี่ย เป็นเนื้อเดียวกันติดกับองค์พระแล้วก็ดูแบบคลาสสิกสวยงามนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ดูฐานท่านนะครับเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนี่ฐานเนี่ยใหญ่ บึกบึน สุขุมดูคัมภีรภาพนะครับ ด้านหน้านี่คลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆนี่ไข่นกประหลอดเพื่อนๆลอง search ลองดูลอง ค้นคว้าดูนะครับว่าไข่นกประหลอดเขาเป็นเช่นไรนี่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย ทำไมครูบาอาจารย์โบราณท่านให้เรามองให้เราสังเกตเป็นเช่นนั้นนะครับ อย่างนี้นะครับเป็นพระที่มีมวลสารปูนเปลือกหอย ปูนเปลือกหอยสุกนะครับนี่เพราะว่าลักษณะเหมือนงาช้างนะครับ ขาวข้นเหมือนงาช้างนะครับ ปูนเปลือกหอยสุก คลุกเคล้าด้วยผงวิเศษ5ประการ คือผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัทมัง ผงอิติเจผงตีนิสิงเหเนี่ยเห็นไหมครับ คลาสสิกมากนะครับพิมพ์ใหญ่โยท่านก็เรียกนะครับองค์นี้เรามาดูขอบด้านบนนะครับเพื่อนๆดูลักษณะการปาดนะครับเนี่ยที่เราเห็นเป็นคราบน้ำตาลเนี่ย คือคราบน้ำมันตังอิวนะครับเพื่อนๆคราบน้ำมันตังอิวแล้วเราก็จะเห็นลักษณะการโยของเนื้อพระนี่ไหมครับ การโยการหด มาด้านหน้าของเนื้อพระเราเห็นชัดนะครับเนี่ย สวยงามนะครับนี่ คลาสสิกมากนะครับองค์นี้เพื่อนๆเราดูด้านบนแล้วก็มาดูด้านล่างนะครับ โดยเฉพาะด้านล่างเห็นไหมครับเพื่อนๆเป็นลักษณะการปาดอย่างนี้นะครับ ปาดจากด้านหน้ามาด้านหลัง เราเห็นการโยเห็นไหมครับ การโยการหดไปของ เนื้อหามวลสารนี่เห็นชัดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย คลาสสิกนะครับ แล้วก็ดูเราดูทุกมุมนะครับ ดูทุกมุมดูความแตกต่างพิจารณา ด้วยจิตอันแยบคายนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับเราเห็นลักษณะเนื้อพระเนี่ย การโยการหดไป ขององค์พระ เห็นไหมครับ เนื้อที่โยไปด้านหน้านี่สวยงามมากเลยนะครับนี่เพื่อนๆ เป็นปูนเปลือกหอยสุกนะครับ ของแท้ได้ดั้งเดิมเลยนะครับนี่ ถ้าเราเห็นลักษณะพิมพ์นะครับเพื่อนๆตรงขอบกระจกตรงนี้เขา เนื้อตรงขอบเนี่ยเขาจะม้วนเข้ามาด้านในนะครับ ม้วนเข้ามาด้านใน ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่คือมุมอีกด้านข้างหนึ่งนะครับ เป็นการปาดนะครับ ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังเราจึงเห็นร่องรอยนะครับ ขณะเดียวกันเราเห็นคราบเนี่ยคราบรักยังติดอยู่ประปรายให้เราเห็นนะครับเนี่ย งามและคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เนี่ย ร่องรูเขาก็เป็นลักษณะเนื้อหาที่เป็นธรรมชาติไม่ได้ไปปรุงแต่งหรือประดิษฐ์ประดอยมาให้เหมือนจริงนะครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติจริงๆนะครับ170 ปีโดยประมาณเขาก็เป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ ถ้าเรามองเห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับนี่ลักษณะการเกิดขึ้น ถ้าเราเฝ้าดูเราเฝ้ามองเราศึกษาเนี่ยมีเป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์ร้อยๆเนื้อหาและมวลสาร ดังนั้นเวลาเราเจอพระเราจะเพิ่งไปด่วนตัดสินใจนะครับ ไหนๆถ้าหากว่าเราต้องการที่จะครอบครองพระแท้ ศึกษาด้วยใจอันศรัทธาและบริสุทธิ์ เราปราศจากจิตใจที่ละโมบโลภมากแล้วเนี่ยเรามักจะเห็นแสงสว่าง มักจะ นิ่งสงบ สุขุม นิ่งสงบสุขุมแล้วเรามักจะมองเห็น เนื้อหาด้านใน ตามองค์ความรู้ของเรานะครับเราจะต้องศึกษาให้ถี่ถ้วนนะครับเพื่อนๆยกตัวอย่างเช่นอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเนี่ย พระองค์ ออกผนวด ตั้งแต่อายุ29 ปีนะครับ ออกบวช29 ปีตรัสรู้ธรรมอายุ35รวมเป็น6 ปีนะครับ แล้วทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ว่าดีพระพุทธเจ้าเรานี่ไปเรียนหมดนะครับเพื่อนๆเรียนจบหมดแล้วเก่งด้วย จนเจ้าสำนักนี่บอกให้พระพุทธเจ้าเราเนี่ยอยู่เถอะอย่าหนีเลยอย่าออกจากสำนักเลย ช่วยอยู่ช่วยสอนลูกศิษย์เถอะจะตั้งให้เป็นอาจารย์เลยทีเดียว พระพุทธองค์ก็บอกว่ามันไม่ใช่เป็นหนทางแห่งการตรัสรู้ท่านก็รู้แจ้งท่านก็เห็นจริงตามหลักสูตรของสำนักนั้นๆแต่มันไม่ใช่เป็นหนทางแห่งการตรัสรู้ นะครับเพราะ เป็นการบอกเล่าของเจ้าสำนักเท่านั้นเององค์ความรู้เหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจากองค์ความรู้จากข้างในของท่านเอง สุดท้ายท่านก็มาบำเพ็ญทุกขกิริยาที่ภูเขาดงคสลินะครับเพื่อนๆในปีที่6นะครับ ในปีที่ย่างเข้าปีที่6เนี่ย ย่างเข้าปีที่6เนี่ยพระพุทธองค์ก็มาบำเพ็ญทุกขกิริยา ถ้านับเป็นเดือนก็คงประมาณสัก เดือนมกรานะครับของปีนั้นของปีที่6นะครับเพื่อนๆ ถ้าคิดตามปฏิทินนะครับ ก็ประมาณสักหลังปีใหม่เดือนมกรากุมภาประมาณนี้แหละครับ บำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างแสนสาหัสคืออดข้าวอดน้ำเลยทีเดียว กั้นลมหายใจ หรือ บำเพ็ญ ทุกขกิริยาให้ลมไม่ออกทางจมูกให้ลมออกทางปากให้ลมออกทางทวารหนักทวารเบาให้ลมออกทางตาทางหูทางปากพวกนี้คือพยายามที่จะฝืนธรรมชาติว่างั้นเถอะนะครับเพื่อนๆ เรานึกภาพออกใช่ไหมครับ ปกติเราหายใจทางจมูกใช่ไหมครับนั่นแหละ แต่พระองค์ก็จะไม่ให้หายใจทางจมูกหายใจทางปากเนี้ยหายใจทางตาทางหูเงี้ยทางทวารหนักทวารเบาอย่างเงี้ย คือท่านก็เรียนมานะครับ โยคะจากสำนักต่างๆเนี่ยทั้ง 4-5 สำนักทั้งสำนักสนชัยอุตกะดาบทอาลาลดาบทหรือแม้กระทั่งนาทีกัสสปะขยากัสสปะรุเวลกัสสปะ คือ 5-6 สำนักนี้เรียนมาหมดแล้วนะครับ อุทกดาบสอุรุเวลกดาบสขยากัสสปะนาทีกัสสปะ สัญชัยดาบสพวกนี้รวมก็ เป็น6พอดีแล้วนะครับ คือท่านเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นคำบอกจาก ออกจากปากคนเล่าอีกคนหนึ่งมาสู่หูของท่าน แล้วท่านก็เรียน แล้วก็ท่านก็รู้ตามนั้น แต่มันไม่ได้ออกมาจากด้านในในการปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้ มันเป็นโยคะที่ทำกันมาเป็นการบูชาไฟที่ สะสมกันมาเป็นการทำงานที่เกิดขึ้น ต่อๆกันมาท่านก็รู้อยู่แค่นั้น จนมาย่างเข้าในปีที่6นะครับ ท่านก็ได้มา บำเพ็ญว่า ตัวเองนี่แหละอัตตังหิอัตโนนาโถนี่แหละ เรียกว่าพระอินทร์ได้มาดีดพิณ ให้ฟังตึงนักก็ขาดหย่อนนักก็ไม่สวย พองามก็ สามารถที่จะตรัสรู้ได้นะครับ เรียกว่าทางสายกลาง พระองค์ก็บำเพ็ญแล้วก็ได้มาบรรลุใน วันเพ็ญเดือน6นะครับ วันวิสาขบูชา นั่นแหละครับคือย่างเข้าปีที่6พระองค์ก็ได้บรรลุธรรมด้วยพระองค์เองเห็นไหมครับ นี่คือการเกิดขึ้น ว่าทำไมเราศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังนี่เราต้อง มอง ต้องดูต้องพิจารณาต้องสังเกตให้เห็น ด้วยตัวของเราเองนะครับ ดังนั้นเนื้อหาอย่างเงี้ย เราก็ต้อง เพ่งพิจารณา ด้วยใจอันแยบคายนะครับ อันนี้ยังมีคราบขมิ้นอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยพ่อใหญ่มหาก็เนี่ย คือท่านแตกอยู่แล้วนะครับก็เอาขมิ้นลง ก็ปรากฏว่าเหลืองนะครับนี่ แต่การเหลืองหรือการแดงของพระก็ไม่ได้เป็นเครื่องบ่งบอกว่าเป็นพระแท้ หรือยังไงนะครับเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่ง พ่อใหญ่มหาก็คิดว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการพิจารณา ก็พิจารณาตามนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นลักษณะการแตกลาย เห็นไหมครับเพื่อนๆ แตกลายไข่นกประหลอด เราก็จะเห็น ลักษณะอย่างนี้ดูงดงามเป็นธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับ ดูความงามที่เกิดขึ้นขององค์พระเห็นไหมครับเป็นลักษณะการแกะเนี่ยเป็นพระอีกรูปหนึ่งติดกันอยู่นะครับ ท่านก็แกะออกนะครับ ท่านก็แกะออกคงติดกันหลายองค์นะครับเนี่ย ดูด้านหลังก็ไม่เป็นคมสันครับนี่มนทื่อเลยนะครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นมนทื่อเลยนะครับ นี่คือความงามที่เป็นเอกลักษณ์ความงามที่เป็นของเฉพาะตัว นะครับ เพื่อนๆดูแล้วถ้าถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ นี่แหละครับ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่อกกระบอก หรือว่าพิมพ์ใหญ่โยนะครับ ที่เราได้เห็นกันคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ เรียกว่าอัตตังหิอัตโนนาโถเราจงพิจารณา ด้วยใจอันแยบคายของเราเองนะครับ เพื่อนๆเราจะเห็น องค์ความรู้ที่อยู่ในเนื้อหาของ องค์พระนะครับ ถึงแม้ว่า สายพาณิชย์เขาจะมองอีกอย่าง เพราะการมองของเขานี่เป็น demand supply นะครับ เมื่อนำมาก็ต้องไปต่อได้ เมื่อนำมาไปต่อไม่ได้เขาก็ไม่มอง มันเป็นกฎธรรมดานะครับ ดังนั้นถ้าเราสายอนุรักษ์ถ้าเราเชื่อมั่นในพุทธคุณ เราก็ต้องศึกษาแล้วก็สะสมตามนั้นนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ถ้าถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ เพื่อว่าจะได้มีกำลังใจดีๆทำคลิปดีออกมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ